พี่น้องจ๋าลบห้าจุดห้านะคะขนาดในรถนะ ลบห้าจุดห้าในรถ ขาวโพะก็สิไปได้ขูพากันขูด ขาวโพะเลยย่า เมื่อนี้หลังจากแม่น้อยอบรมเสร็จสิซื้อกับข้าวให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปหับก็สิไปซื้อข้าวอยู่ในห้างให้เสร็จเพราะว่า มื้ออื่นฝนก็สิตกหิมะก็สิลงนะคะทั้งฝนทั้งหิมะทั้งลม ดังนั้นวันนี้เราจะจัดการธุระนอกบ้านให้เสร็จเรียบร้อยเราจะได้บ่ต้องออกนอกบ้านอีกนะคะ เฮามีกับข้าวแล้วเฮาก็จะบ่ได้ซีเรียสเพราะว่าเวียกเฮามื้ออาทิตย์นี้ก็หมดแล้วไปหาหมอว่านอยู่จังหวัดมื้อนี้ก็มาอบรม ก็บ่มีหยังเฮ็ดแล้วอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ ดังนั้นต้องรีบซื้อกับข้าวให้เรียบร้อยเพราะว่าทั้งฝนทั้งลม ทั้งหิมะมันจะเฉอะแฉะออกลำบาก มันเริ่มแล้วพี่น้องมันเริ่มแล้ว ปาดลบห้าจุดห้าจดว่ามือข่อยเจ็บหมด แฮ่แลโรวิเคนสำยอกเซอร์กา ถ้าเกิดขูดหิมะเมื่อว่าสิเอาถุงมือลงมาก็ลืมพี่น้องคันนี่แหละสมองมันได้คันเว้าปุ๊บมันต้องเฮ็ดปั๊บคันบ่เฮ็ดปั๊บแล้วโอ้ตายตาย ขี้ลืม พ่อใหญ่ก็ลืมว่าสิหยิบของเราของแม่น้อยลงมาวางไว้ในรถ ทิ้งไว้ในรถเวลาลงมาแล้วหิมะมันขึ้นเฮาก็สิได้ ใส่เนาะอันนี้หิมะกัดมือเลยมื้อนี้ ได้ของใหม่ ทิ้งของเก่า มันต้องเราสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเซฟก่อน นะต้อนรับหิมะ เปลี่ยนผ้าปูโต๊ะด้วย อันนี้สิเอาไปปูข้างล่าง ปูใต้ถังขยะ อันนี้ซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่ เอาสีจืดๆชืดๆเบิ่ง เป็นจังได บ่มุมผีเสื้อหรอก ว่าสิเอาลายคริสต์มาสก็อุ้ย บ่ มันใส่แค่สองมือมันก็สิเบื่อแล้วคันเป็นลายคริสต์มาส ก็เลยเปลี่ยนเอาลายผีเสื้อ ผีเสื้อราตรี ไหนสิ จัดพื้นที่สิ ขันโตกกูนี่แหละดันต้องแรงต้องแรง ดันดีดันได้ ไหนๆกันไหนๆอะเคลียร์ ลบมายังว่าได้เศร้ามีแห้งเลยพี่น้อง เคลียร์พื้นที่ก่อน เหนื่อยไหมเหนื่อยนะ แต่ไม่ทำมันก็ไม่เสร็จเพราะมันเป็นภาระของเรา เราก็รื้อของเก่าอ้อเราจะโยนทิ้งไป แล้วเราก็เอาผ้าจุ่มน้ำมาเช็ด เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนบรรยากาศ เคลียร์พื้นที่ก่อน เป็นภาพอันไม่สวยงามเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตัวมันสวยนะ ตอนนี้ขอเคลียร์กระรอน มันก็ต้องตัดอีกแหละ สิบ่ตัด สิใส่เบิดนี่ สิเบิดบ่ ก็ได้สองเถื่ออยู่เรียบร้อย มันควรตัด <laughs> ว่าสิบ่ตัด มันได้สองเถื่อหาตัวนี้เปื้อนตัวนี้ก็สิได้เปลี่ยนใหม่เนาะ มันต้องตัด ใส่ ใส่ซิขอมุดสักครู่ มุดหูก่อนนะ โอ้ย ไม่ได้หรอก ต้องตัดความยาวโอ้ความกว้างออกหน่อยนึง ถ้าเราไม่ตัดเราพับล่ะได้ไหม ดูซิสาปนึก สถาปนึก ถ้าห้าบตัดมันสิได้บ่ หมุดใหม่ก่อน แล้วขอสถาปนึกมุดกันเด้อลูกพี่นะ สักครู่เด้อลูกพี่นะมุดก่อนเด้อ เห็นดิ สถาปนิก มันก็จะสะอาดสะอ้าน สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยตัวนี้มันสีจืดแน่เนาะ สีจืดไปหน่อยแต่น่าจะโอเคเพราะว่ามันจะบังความขี้เหร่ไว้เยอะ เรื่องของเรื่องเนี่ยคุณชายกินไข่กินขนมปัง แล้วก็กินกาแฟนะ คุณชายก็เหี่ยใส่ประจำเลย มันก็เห็นชัดทีนี้ลองเอาสีมนๆจืดๆมาลองเบิ่งเนาะ มันจะเป็นเช่นไรคะ มาโลดเด้อความหนาว หิมะหิมะ หิมะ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  สิมาก็มาบ่มาก็แล้ว บ่สน ซื้อมาแล้วกับข้าวเตรียมมาแล้วเรียบร้อย I don't care นะ ฉันไม่แคร์เธอนะ ซื้อมาแล้วกับข้าวอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ วันนี้ฉันจะล้างเธอเอาแก้วใหม่กินกาแฟนะ ฮะ ฉันก็ซื้อขนมมาอยู่ มาโลด หิมะหิมะ ยังสิมาก็มา ศุกร์นี้เราจะกินทาโก้พายนะคะจะทำพายทาโก้ วันศุกร์ ซื้อมาแล้ว ข้าวโพด อันนี้ขนม ก่อน เย็นๆขยาวออกมากินเอง โอ้เมื่อยอยู่ได้พี่น้องเลย นี่นะ องศาติดลบตอนนี้ลบสองจุดเจ็ด เมื่อเช้าห้าจุด ห้าห้าจุดอะไรห้าจุดห้า โอ้โอ้น้ำมูกกับเฮียพี่น้องขออภัย อันนี้จะใส่ขยะแล้วใส่กระเก็บขยะ เห็นบ่พอจัดแล้วมันก็น่าอยู่มันก็ดูดี ซื้อเนื้อมาแล้วเนื้อบด จะทำทาโก้ เราก็เอาของใหม่เข้าไป ของเก่าวางไว้ข้างนอก บ่ค่อยได้กินผัดผักกันดอกผักนานละพี่น้องเอามาผัด แบบบ้านนอกเข้านอกผัดใส่อัน ยังก็ นี่ซื้อแป้งพายมาแล้วค่ะแป้งพายสำเร็จไม่ต้องมานวดมาเนิดให้เสียเวลา ซื้อสำเร็จเลยแล้วก็ซื้อ ผงมันมาแล้ว สิผัดใส่บักเขือเทศผัดใส่หมู กินกับข้าวเจ้า ได้ลูกชิ้น ถ้าว่าข่อยเก็บนี้แล้วค่ะ ข่อยสิเอาไข่ข่อยไปไว้ใส่แล้วกัน ข่อยก็ต้องย้ายไข่ไปไว้ห้องข่อยแม่นบ่บัดนี้พอเจ้ามาเอานาทีมาแล้ว เฮ้ยพ่อใหญ่นี่เนาะแย่งซีนอีกแล้ว ตั้งแต่ตู้เย็นมันมีสองอันนี่รู้สึกว่า นางก็ซื้อบ่หยุดบ่ยั้งคือกันเด้ กูก็ซื้อแข่งเมียคือกันแล้ววะ อืม เมียก็ซื้อไข่มาอีกแผงหนึ่ง นี่งาคั่วแบบ เรียบร้อยใช้ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรให้วุ่นวาย เดี๋ยวกระสันก็ต้องเอาไปเก็บไว้ห้องตัวเองก่อนนะคะ สักครู่นะคะใจเย็นๆ นี่ อันนี้ข้าวคั่วมาแล้วค่ะ งาขาวคั่วแล้วที่ร้านแขกมีนะคะ ไม่ต้องวุ่นวาย เอามาก็ทำกินได้เลย ไม่ต้องมาคั่วให้วุ่นวายนะคะ ซื้อมาแล้วนี่ขนม นี่ รู้หน้าที่ตัวเองเลยสิ เชิญ เชิญคุณมาส่งกาแฟ นั่งหูหน้าที่นั่งเด้ ถึงเวลานั่งต้องส่งกาแฟได้ปะเนี่ย เฮ้ยเด้ กินไป จัดสวยๆงามๆ ตามท้องเรื่อง แผนกเก็บของเขาสั้น อันนี้แผนกส่งกาแฟ พักผ่อนกินกาแฟก่อนบาทนี่